สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ วันนี้ ส่งงาน นาวาร่า ส่งงานเทียน่า แล้วก็มาต่อกับ Honda Civic นะครับ F อะไรก็ไม่รู้ เอฟ ดี บอก <laughs> นะครับ คอมน็อก นะคอมน็อกคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับคอมเพรสเซอร์แอร์ น็อกนะฮะ ก็คือใช้งานไม่ได้นะครับ ล็อกเลยครับ กระจุยกระจายไส้ในนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู นี่ครับ คอมก็หน้าตาภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก้นหอย นี่ครับ นี่ครับ ก้นหอย หรือว่าเรียกคอมอะไร คอมสกอร์ ใช้คลึงเอานะครับ บีบ คลึงบีบ บีบ บีบ รีดอยู่เนี้ย มันจะวนรีดอยู่เนี้ยรีดปึ๊บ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  นี่ครับ ลิ้นแตก นะครับ ลิ้นแตก นี่ครับ กระจุยกระจาย เนี่ย เกิดจาก ตัวนี้นะครับ ลูกปืนตัวนี้แตกนะครับ ข้างใน ข้างในนี่ครับ มันแยกได้เลยเนี่ย งัดไม่ออกนะ งัดไม่ออก ปกติมันจะดึงออกได้นะครับ เดี๋ยวดึงให้ดู งัดไม่ออก <laughs> มันล็อกติดอยู่ข้างในนะครับ พอมันแตกแล้วมันก็ควงเหวี่ยงเลยครับเนี่ย จะควงเหวี่ยงเบียดกับผนังอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่มันจะมาเบียดกับผนังด้านนี้นะครับ เสียหาย นี่ครับ ตรงนี้ข้างในมันมาโดนกันนะครับ นี่แล้วมันก็มาบี้นะครับ ก็คือน้ำมันไม่มีนะ น้ำมันขาดนะครับ น้ำมัน เปิดมาไม่มีน้ำมันเลยนะครับ เหลืออยู่แค่ผิวๆ นี่ครับกระจุยกระจาย นี่เป็นแผ่นเพจนะครับ รองรองอยู่ด้านในนี้ นี่รองอยู่ข้างในนี้ครับ แท็บแท็บ มับนี่ ยังไงขดยากันยุง <laughs> นะครับ แต่พอดี ผมก็นั่งซ่อมเอานะครับ วันนี้นั่งซ่อมเอานี่แผ่นรองหน้าคัด ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเสื้อแบบนี้ ก็อันนี้คือ ที่มีอยู่ในบ้านนะครับ เสื้อลูกนี้นะ นี่ นี่ครับ อันนี้มีอยู่ในบ้านนะครับ Oil เอส พี สิบ นี่ครับ Oil เอส พี สิบ นะครับ นี่ number ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า บางยี่ห้อเขาก็จะมี อ่า ค่าแรงดันด้านดูดแล้วก็ด้านอัดนะครับ ด้าน high ด้าน low นะครับ ก็จะมีบอก แต่อันนี้ก็ยังมีบอกนะครับ ประเภท ของน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับ เอส พี สิบ Honda ก็ส่วนมากก็จะ ยำไส้ได้เหมือนกับของเอ่อ Toyota นะ พวกเดนโซ่นะครับ พวกคอมพี คอมสิบ สิบห้า สิบเจ็ดนะฮะ แต่ก็ต้องดูเสื้อมันด้วย ตรงนี้จะมีแผ่นชิมรองนะครับ ก่อนจะใส่ถ้าความหนาตรงนี้ไม่ได้นะ นี่นี่แผ่นนี้นี่นี่แผ่นรองนะครับ แผ่นชิมรองเนี่ย เนี่ย สองแผ่น นะครับ ถ้าความหนาไม่ได้ พังเหมือนกันครับ นี่มันจะมีหยักอันนี้บอกบอกความหนานะนี่ ก็ กว่าจะปรับได้นะครับ สามรอบ <laughs> ต้องใช้อ่าโนเนียวัดนะครับ ความสูง เพราะว่าถ้ามันแน่นเกินไปตรงนี้จะโดนบีบนะครับโดนบี้นะครับ มันจะมันจะเบียดนะครับ คือมันสัมผัส หนักเกินไปนะครับ ก็เปลี่ยนเรียบร้อย พอเปลี่ยนเสร็จมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นเสื้อเดิมนะครับ ใช้เสื้อเดิม เสื้อเดิมนะครับ แล้วก็ตัวฐานข้างในของเดิมนะครับ แต่งๆถูๆนะฮะ แล้วก็ฝาอันนี้ของอีกลูกหนึ่งนะครับ ชุดนี้ของอีกลูกหนึ่งนะ ชุดนี้ก็ของอีกลูกหนึ่งนะครับ เพราะว่าของมันมันจะไหม้ไปแล้วนะครับ มันล็อก มันล็อกแล้วมันไหม้เลย ก็เดี๋ยวใส่นะครับ รอดไม่รอดนะครับ ก็ผมบอกลูกค้าว่า เดี๋ยวผมจะลองซ่อมให้ดูก่อนนะครับ ประหยัดเงิน นะฮะ เพราะว่าลูกค้าก็ตังค์น้อยครับ รถเพิ่งซื้อมานะครับ ซื้อมือสองมา ซื้อมือสองมาได้ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ไม่กี่เดือนเองครับ ถึงสองเดือนยังไม่รู้คอมพังแล้ว นะครับ เต็นท์ก็ เต็นท์ก็ทำเฉยนะ เต็นท์กินปักกิ่งทำเฉย ก็เลยต้อง ช่วยๆกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านนะ นะครับผมก็จะเปลี่ยนล้างแล้วก็ล้างแผงนะครับ เพราะน้ำมันมันยังไม่ดำนะ น้ำมันยังไม่ดำนะครับ ผมถอดมา อ่า ถ้าน้ำมันดำมากเนี่ย อันตรายครับ แต่ดีอันเนี้ยน้ำมันยังไม่ดำก็เปลี่ยนไดเออร์อย่างเดียวนะครับ เปลี่ยนไดเออร์ล้างแผงนะ นี่ไดเออร์ส่วนมากมันจะมาอยู่ในนี้นะครับ สิ่งสกปรกสกปรกนะครับ มันจะมาอยู่ในนี้ แล้วก็ใช้น้ำยาล้างนะครับ แผงไม่รั่วนะ <coughs> ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ ถ้าทำไปแล้วมีปัญหา ลูกค้าก็บอกว่าไม่เป็นอะไรนะครับ ไม่เป็นไรทำ ทำไปก่อนช่างทำไปเถอะอะไรเงี้ย ถ้ามันมีปัญหา ถ้าคอมมันน็อกอีก ก็จะเอาไม้ทำทั้งระบบนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ค่อยมีเงินนะครับ เพิ่งออกรถมาแล้วก็ตังค์ไม่ค่อยมีด้วย ก็ ผมก็บอกว่าถ้าทำแบบนี้มันจะไม่ค่อยทนนะครับ นะครับ มันจะไม่ค่อยทนนะครับ ของเซียงกงก็ราคาก็ไม่ใช่ถูกๆเลยตอนนี้ ก็พอดีมันมีของอยู่ในบ้านนะครับ แต่ขามันไม่เหมือนกัน ไส้ในมันเหมือนกันนะครับ แต่ไส้ในใส่กันได้นะครับ ไส้ในใส่กันได้ ความสูงอะไรเหมือนกันนะ ก็สลับเอาไส้นะครับ เอาสลับไส้ใน แล้วก็ใช้เสื้อเดิมนะครับ เดี๋ยวไปซื้อไดเออร์นะฮะ ก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะออกมาเป็นแบบไหน แต่สบายใจได้ เพราะว่าลูกค้า บอกว่าไม่เป็นไรนะครับ ถ้าทำไปแล้วใช้ไปแล้วมันพังนะครับ ลูกค้าบอกไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าคันนี้รื้อแบบนี้เปลี่ยนแบบนี้ยำคอมให้ ผมคิดให้แบบไม่แพงเลยอะ ไม่แพงเลยว่าง่ายๆนะครับ คือราคาที่ว่าลูกค้ายอมรับได้นะครับ ก็ ต้องรอชมนะครับ <laughs> รอชมนะครับ เครื่องติดแล้วคอมจะดังหรือเปล่า นะครับ ก็คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเพราะว่า มันหยุดคลิปไม่ได้นะครับ แล้วก็ตัดต่อค่อนข้างลำบากนะฮะ โทรศัพท์ราคามันไม่แพงนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าค่อยดูนะ ผ่านไม่ผ่านนะครับ ต้องล้างหม้อน้ำด้วยนะครับ เนี่ยหม้อน้ำมัน หม้อน้ำขี้ฝุ่นเยอะนะครับ อย่าล้างหม้อน้ำล้างแผงนะครับ เปลี่ยนไดเออร์ นะครับ แล้วก็ จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่า คันนี้ จะประสบความสำเร็จหรือว่าล้มเหลวนะ <laughs> นะครับผม ดูดูกันไปครับ ทำทำกันไปนะฮะ ไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านก็ทำใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการเสียเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ยังไม่มีการใช้ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ทำทำไปนะ เกียร์ธรรมดาซะด้วยนี่ ตอนเป็นรถมือหนึ่งนี่อาจจะถูกเนาะ แต่เวลามาเป็นมือสองเกียร์ธรรมดาจะแพง วัยรุ่นหากันนะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะฮะ สวัสดีครับ